ครับ อันนี้รองเท้าเกรด B นะครับ เกรด B อันนี้จัดส่งประเทศลาวนะครับ อันนี้นะ จัดส่งประเทศลาวครับ รุ่นนี้นะครับ เขาเอาเกรด B หลายรุ่นเลย ประเทศลาวเราก็ส่งครับ แล้วก็มีตัวปกติด้วยครับของมาโค ไม่ใช่เอาเกรด B อย่างเดียวนะครับ มาโคเขาก็เอา ส่งทั่วไทยไปทุกที่ ประเทศลาวเราก็ไป ลาว กัมพูชา พม่า เวียดนาม ส่งได้หมดครับ นะครับ อันนี้คือจะส่งประเทศลาวนะครับ ไทย ลาว กัมพูชาเราส่งหมดครับ พม่าก็ส่ง มาเลเซียก็มีนะครับ บางครั้งก็มีส่งไปมาเลเซียก็ยังมีนะครับ มาเลเซียเราก็ส่งนะครับ